สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ร่วมโลกเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาร่วมกิจกรรม มาวัดพญานาค มารวมพลังเทปูนเทพื้นศาลาน้อย เป็นโรงครัว บ่แม่นศาลาดอกครับพี่น้อง พ่อใหญ่สายมาร่วมกับกลุ่มทีมงานชาวบ้าน อันนี้เป็นรวมพลังกัน เทปูนครับพี่น้อง ปูนก็บ่หลายดอก 10 กระสอบครับพี่น้อง นี่ชาวบ้านเฮากะ ผู้ใหญ่บ้านกะนำทีมมากับชาวบ้านเฮา ผู้จิตอาสามาซอยกันเทปูนเทพื้นศาลาน้อย โรงครัวน้อยครับ โรงครัวน้อย บ้านพ่อใหญ่สายมันมีหลายวัดครับ มีห้าวัดครับ วัดใดมีกิจกรรมก็ไปซอยกันแบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละครับ ทุกเทื่อแหละครับ ตามกำลัง ตามกำลังแรงกายนี่แหละครับ บางเทื่อก็ซอยกัน ทุนทรัพย์กันนิดๆ หน่อยๆ ก็มาซอยกันครับเด้อพี่น้อง
มาแล้วนะ
บรรยากาศครับ บรรยากาศในวัด อันนี้เป็นวัดทิพย์เทพประทานพรครับ ชื่อวัด เป็นตั้งใหม่อยู่แล้วประมาณ 5 ปีนี่แหละครับพี่น้อง ประมาณ 5 ปีแล้วล่ะ วัดถ้ำมุทิตา วัดทิพย์เทพประทานพร วัดสิริมงคล วัดถ้ำผางาม และวัดใหญ่กับวัดถ้ำฮานครับพี่น้อง โอ้ย มา ลุยซิโต้ เห็นบ่คนหนุ่ม มื้อนี้ก็ผู้เฒ่านี่ก็บ่ได้นั่งเบิ่งเด้ ซอยกันนิดๆ หน่อยๆ ตามอัตภาพ ตามงานนั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็บ่หลายปานใด แล้วแล้วก็แล้ว กินข้าวง่ายเงยซุมกัน บ้านพ่อใหญ่สายก็มีหลายวัดหลายสำนักเด้อพี่น้องเด้อ มีห้าสำนักพุ้นละ เพิ่นมีกิจกรรมก็ซอยกันไปตามกำลังแรงกายนี่แหละ ซอยกันไปตามสถานะ แผนกแม่บ้านก็มาถัดตำบักหุ่ง เฮ็ดแนวกินซุมกัน อ้าว พุ้นน่ะ โอ้ ลุยซิโต้เป็นโชเฟอร์ สุดยอดเลยอันนี้ อ้าว ผู้ชาย ปลส ผู้ไหนว่า โอ้ เราแต่ง เรามักแต่งเนี่ย มักแต่งหน้า แต่งหน้าเด้ ผู้ชาย ปลส สุดยอด มื้ออื่นก็งานใหญ่เนาะ เห็นบ่ ปลส อ้าว สู้ โอ้ พุ้น ออกแฮงงานเด้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ซอยโอออกแฮงงาน เมื่อวานนี้หมานแล้ว ขายยางแล้ววานนี้เนาะ โอ้ มื้อนี้ได้ไปกรีดบ่ เมื่อคืนได้ไปกรีดบ่ล่ะ
บ่ครับ ไป 95 กิโล
โอ้ อาทิตย์เดียว สุดยอดเลย อ้าว สามัคคีคือพลัง เบิ่งกันแยงกันจังซี่แหละเนาะ บ้านของเฮา วัดบ้านของเฮา ผู้ใหญ่บ้านก็นั่งเป็นประธานอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นำกันนี่ล่ะเด้ ครับ เบิ่งกันแยงกันอยู่นี่ล่ะ กำลังใจกัน ครับ จิตอาสา มื้ออื่นงานใหญ่บ่ใหญ่มื้ออื่น
มื้ออื่นงานอำเภอ
โอ้ งานอำเภอครับ เสี่ยเหน่งอิสราเอล สู้ สุดยอด นี่แหละครับพี่น้อง บริเวณวัดของบ้าน อันนี้เป็นวัดที่ชื่อว่าวัดทิพย์เทพประทานพรเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศในเดิ่นวัด วัดนี่เป็นเทิงเขาอยู่พี่น้อง เป็นเทิงภู บ้านพ่อใหญ่สายนี่มันมีห้าสำนักครับ มีวัดใหญ่ก็เป็นวัดถ้ำฮาน วัดหลวงพ่อพระอาจารย์พวงครับ วัดที่สองก็วัดบ้าน วัดสิริมงคล วัดที่สามก็วัดถ้ำผางาม ถ้ำพระงามพี่น้อง วัดที่สี่ก็วัดถ้ำมุทิตา วัดแม่กวนอิม วัดที่ห้า วัดล่าสุดก็วัดนี่แหละครับพี่น้อง บ้านพ่อใหญ่สายมันมีสำนักห้าสำนักครับพี่น้อง ก็เบิ่งดูแลนำกัน ชาวบ้านเฮาก็ถือว่าซอยกิจกรรมงานวัดก็ทุกๆเทื่อแหละครับพี่น้อง ถ้ามี เพราะว่าบ้านเป็นบ้านหลายวัดเด้นะครับ อันนี้เป็นเพิ่นเฮ็ดลาน เฮ็ดเป็นอันศาลาพักเซา เป็นเฮ็ดแบบเพิงครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยังตั้งใหม่อยู่เนาะ ยังบ่ทันดัง ยังบ่ทันเจริญเท่าใดดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นก็มา ก็คือว่าแหละเนาะ เพิ่นก็อยากหาที่วิเวกที่จำวัด มาสร้างวัด ส่งเสริมพุทธศาสนา อยู่ไสก็พัฒนาหั้นเพิ่นว่า บรรยากาศพวกแม่บ้านก็นั่งซุมแซวกันครับ กินข้าวเที่ยงข้าวเพลแล้วก็จะพากันกลับตั๊ว บัดนั้นมันงานก็บ่หลายเด้ครับพี่น้อง 10 กว่าสอบนะฮะ อันนั้นก็มีจุดเดียวนี่แหละที่เฮ็ดอยู่นี่ สร้างก็ตัวนี้แหละพี่น้อง บ่ได้ช่วยกันพุ้น ไปแล้วก็จื้อเบิดละปูน 10 สอบ 10 กว่าสอบครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับ นั่นล่ะครับ พ่อใหญ่สายบ่มีหยังดอกเด้อ มามื้อนี้มาร่วมกิจกรรมเพิ่น ได้หิ้วปูน หิ้วทราย หิ้วหินนั่นอยู่สี่ห้ากระแป๋งพี่น้อง มันหลายคน เบิ่งเป็นกำลังใจกันเนาะ มาแล้วก็มาร่วมกิจกรรม มาร่วมงานเพิ่นก็ถือว่าเห็นหน้าเห็นตา ก็มีน้ำส้มน้ำหวานมา น้ำมาร่วมเพิ่นมาสู่กันกินนั่นแหละครับ ประมาณนั้นล่ะ กำลังใจ ชาวบ้านของเฮาช่วยเหลือกันดีทุกๆ วัดนะครับ คันเห็นคลิปนี้แล้วก็เพื่อบ้านของเฮา ให้ลูกหลานอยู่ทางใกล้ทางไกล อยู่ไสก็แล้วแต่ มา กลับมามีเงินมีทองก็มาพัฒนาบ้านของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ลูกหลานอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศก็เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้พ่อใหญ่สาย กดบักกะดิ่งบักกะโลงให้พ่อใหญ่สายได้เด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ